ได้เวลาของนักร้องระดับตำนานอย่างยิ่งยงยอดบัวงาม โด่งดังจากเพลงสมศรี 1992 จนตอนนี้มีผลงานละครเพียบ แถมปัจจุบันยังหลงไหลในเรื่องของสายมู จนได้ชื่อว่าเป็นสายมูตัวพ่ออีกด้วย ไม่เชื่อดูจากมุมอิ่มสุขมุมนี้เลยค่ะ
เกงยีนพับเสื้อแล้วก็สอดไปในถุง
อื ม นี่เจ้าระเบียบขนาดนั้นเลย
ใช่ครับดูหน้าตาหนังหน้าอาจจะไม่ใช่
ก็จะทำให้คนที่อยู่นั้นสุขภาพการเงินต่างๆเนี่ยไม่ค่อยดี
เราจะ
แต่จริงๆเราไม่ต้องทำอะไรก็ได้เรากินเลยก็ได้ครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ต้องทำครับผม
ครับ
Workpoint ช่อง 23 ร่วมกับบริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ บ้านอิ่มสุข
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บ้านอิ่มสุขค่ะ อาณาจักรเล็กๆที่จะมาเติมเต็มความสุขในบ้านของคุณด้วยไอเดียสร้างสุขสร้างพลังชีวิต ทั้งเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ย ตกแต่งบ้านอย่างไรให้รวยๆเฮงๆ รวมถึงเมนูกินหรูหลักร้อย ใช้เงินแค่หลักร้อยเท่านั้นก็สามารถเนรมิตจานหรูไว้ในบ้านของคุณได้นะคะทั้งหมดนี้จะถูกถ่ายทอดผ่านเรื่องราวของแขกรับเชิญพิเศษ ซึ่งในวันนี้บอกเลยค่ะว่า VIP มาก เพราะเขาคือนักร้องลูกทุ่งชื่อดังรุ่นใหญ่ที่มีเอกลักษณ์ประจำตัวคือท่านี้เลย นี่ค่ะ ทำแบบนี้คงจะนึกออกนะคะว่าเป็นใครที่แน่ๆค่ะ เขาคือสายมูตัวพ่อด้วย ไม่รอช้าไปดูมุมอิ่มสุขของเขากันก่อนเลยค่ะ
ช่วงเปิดมุมอิ่มสุข
สวัสดีครับผมยิ่งยงยอดบัวงามนะครับ ที่ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ทำงานของผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำงานเกี่ยวกับ connection กับใครก็แล้วแต่นะครับจะทำตรงนี้แล้วจะอ่านบทอะไรก็ตรงนี้ครับ ส่วนอีกมุมหลายๆมุมเนี่ยยังมีเยอะเดี๋ยวพาไปดูครับมุมนั้นจะสวยแค่ไหนตามผมมาครับ มุมนี้อีกมุมหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับที่ผมจะต้องมานั่งรับเพื่อนๆบางทีบางครั้งเพื่อนมาไม่อยากเข้าข้างในอยากนั่งข้างนอกแบบเพื่อนๆแบบมีความสุขก็มุมนี้ก็มีความสุขนะครับและอีกมุมหนึ่งนะครับมุมนี้ก็มีความสุขเช่นกันเป็นมุมอิ่มสุขตามผมมาครับนี่ครับโอ้โหสีม่วงตามธรรมชาติบ้านนี้เลยนะครับมุมอิ่มสุขตรงนี้จะเป็นมุมที่ทุกคนมาโอ้โหอยากอยู่ข้างนอกอยากดื่มอยากกินอะไรข้างนอกเป็นตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับมุมอิ่มสุขครับเดี๋ยวเราจะพาไปพบกับพี่ปอนะครับว่าวันนี้เราจะมีอะไรต้องติดตามครับ
โอ้โห เรียกว่าสายมูตัวพ่อจัดเต็มจริงๆ โซฟาสีม่วงด้วยคืออะไรต้องติดตามนะคะ บ้านอิ่มสุขขอต้อนรับคุณยิ่งยงยอดบัวงามค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ปรบมือปรบมืออย่างใหญ่ต้อนรับรุ่นใหญ่ของเรานะคะ
ขอบคุณครับคุณปอครับครับ
พี่ยิ่งยงของเรา โอ้โหไม่เปลี่ยนเลยค่ะ
จ้ะ
เป็นยังไงเป็นอย่างนั้นเลยวันเวลาทำอะไรพี่ไม่ได
ยังไง ไม่ได้ครับเราไม่ยอม
้ ใช่ไหมคะ
เราไม่มีเวลาว่างที่จะแก่
นี
เราไม่มีเวลาว่างที่จะต้องทรุดโทรม
่ <laughs> นี่แต่บางอย่างคนดูเขามองไม่เห็นทำไมพี่ต้องซีเรียสด้วยคะ อย่างเช่นเรื่องกางเกงในอะไรอย่างนี้เป็นต้นถึงขั้นต้อง
อะไรครับกางเกงในอะไร
ซักเสร็จแล้วมันต้องรีดด้วยเหรอคะก่อนใส่อะค่ะ ยังเป็นอยู่หรือเปล่าคะ
โอ้ก็จริงๆผมว่ามันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นก็จริงแต่ว่าบางทีบางครั้งมันก็ทำให้เรารู้สึกระคายเคือง
เพราะว่าผิวบอบบาง
นะฮะ ใช่ละ
คือเรื่องนี้พี่ยิ่งยงเล่ามาโอ้โหนาน10กว่าปีที่แล้วแล้ว
20ปีมาแล้วมั้งฮะแต่ทุกวันก็ยังเป็นเพราะแม่บ้านเขาก็ยังทำให้อยู่ครับ
20ปีแล้วมั้ง ทุกวันนี้ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะคะ
ครับเราจะพับกางเกงในพับกางเกงยีนพับเสื้อแล้วก็สอดไปในถุงต่างหาก
พี่เจ้าระเบียบขนาดนั้นเลย
ใช่ครับดูหน้าตาหนังหน้าอาจจะไม่ใช่แต่ด้วยความที่เราเป็นคนที่แบบมีระเบียบเพราะเด็กวัดไง
<laughs> ไม่ ค่ะ
หลวงพ่อจะสอนว่าทำอะไรจัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำตามแล้วเราก็ติด
อ๋อ เป็นสัดเป็นส่วนนะคะ
เป็นสัดเป็นส่วนเลยครับ
วิ้งวังมากๆเลยมุมอิ่มสุขที่เห็นเมื่อสักครู่โซฟาสีม่วงคืออะไรคะ
ใช่ฮะ จริงๆแล้วสีม่วงเนี่ยเมื่อก่อนเราอยู่ข้างในแต่ตอนหลังเนี่ยเราออกมาอยู่ข้างนอกเพราะว่าภายในปี2ปีเนี่ยมันจะเป็นสีขาวกับสีทองนะฮะของเราก็จะเป็นไม่ทิ้งเราจะเก็บไว้อยู่เหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ ที่พี่บอกว่าปี2ปีหมายถึงว่าเปลี่ยนไปตามความเชื่อหลักฮวงจุ้ย
สีม่วงเนี่ยมันอาจจะหมดในเรื่องของโปรในเรื่องของความปังเข้าใจไหม
อ๋อ มันคือยังงงๆอยู่ค่ะตอนนี้
คือถ้าเกิดใครมีสีม่วงอยู่ในบ้านมันจะเป็นทำให้เราเงินทองไหลมาเทมา
อ๋อ
อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดมาปีนี้เราก็มาเปลี่ยนเป็นสีขาวเป็นสีทอง
ยึดหลักอะไรอะคะ
ความเชื่อส่วนบุคคลครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะ
อ๋อ <laughs> คือพี่คิดเลยว่าไอ้ปีนี้เทรนด์น่าจะมาสีนี้สีนี้อย่างเงี้ยเหรอคะ
คือจริงๆบางทีก็จะมีอ่านหนังสือหลักฮวงจุ้ยอะไรเงี้ยบ้างอะไรนะฮะ
ค่ะ อะไรที่ทำให้เรามีความสุขใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วทำแล้วมีความสุขไหมมันก็มีการเปลี่ยนแปลงที่บ้านเราบางทีมันจำเจกับสีม่วงเราอาจจะพอถึงเวลาเราเปลี่ยนปุ๊บมันบ้านเราก็ดูสว่างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วหลักสายมูกับความสุขในปัจจุบันมาผสมผสานกันยังไงโดยเฉพาะการจัดฮวงจุ้ยในบ้านนี่แหละค่ะ
คำว่าฮวงจุ้ยคือมันเกี่ยวกับทิศทางลม
ค่ะ
ลมอะไรลมเข้าลมออกจะเป็นลมที่ดี
วิพี่เชี่ยวชาญขนาดนี้แล้วพี่มีอะไรจะมาถามอาจารย์ล่ะคะ
ก็อยากจะรู้ว่าบ้านผมมันมีสองทิศครับมันเหมือนสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยครับเนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
บ้านผมจะหันหน้าไปทางทิศเหนือสองหลัง แล้วก็ทิศใต้หลังหนึ่งเราจะแก้ไขยังไงให้มันบวกที่สุดฟูที่สุดนะครับ
เฮงเฮงที่สุดดีที่สุดเราจะไปฟังคำตอบพร้อมๆกันจากอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์นะคะในช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุขเรื่องราวของคุณยิ่งยง
เฮงที่สุดครับ
เพราะจะทำให้คนที่อยู่นั้นสุขภาพการเงินต่างๆเนี่ยไม่ค่อยดีไม่ค่อยราบรื่นและไม่ค่อยมีความสุข
บ้านอิ่มสุข ช่วง คุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุข สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
กลับเข้าสู่บ้านอิ่มสุขในช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุขคำถามโดนใจจากพี่ยิ่งยงของเรานะคะ
ครับ
นั่นก็คือเรื่องของฮวงจุ้ยที่เกี่ยวข้องกับ
เรื่องทิศ หน้าบ้านครับ
ทิศหน้าบ้านบ้านมีตั้ง3หลังในรั้วเดียวกัน
ถามเพิ่มอีกได้ไหม
ได้ค่ะถามเลย
สมมติว่าเห็นอาจารย์ที่เคยดูให้ผมก็บอกว่าเวลาโต๊ะทำงานหรือที่นอนเนี่ยฝ้าเนี่ยมันจะเป็นหลุมอย่างเงี้ยมันจะทำให้วันหนึ่งจะทำให้คนที่อยู่ประจำเนี่ยเส้นเลือดในสมองตีบ
ค่ะ โอ้แบบนี้เราต้องไปฟังคำตอบจากอาจารย์แล้วนะคะอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกรอเราอยู่แล้วสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณปอครับแล้วก็คุณยิ่งยงนะครับตลอดจนผู้ชมรายการบ้านอิ่มสุขทุกคนครับ
อาจารย์คะขอความรู้หน่อยค่ะวันนี้พี่ยิ่งยงมาพร้อมกัน2คำถามเลยทีเดียวนะคะทั้งเรื่องของบ้าน3หลังที่อยู่ในบริเวณเดียวกันจะต้องจัดทิศทางอย่างไรแล้วก็รวมถึงฝ้าเพดานด้วยเนาะ
อ่า ครับ
อันตรายขนาดไหนอย่างไรในหลักของความเชื่อฮวงจุ้ยคะอาจารย์คะ
สำหรับคำถามแรกนะครับในเรื่องของบ้านที่ซื้อมาติดต่อกัน3หลังอาจจะเป็นการรีโนเวทให้มันเป็นหลังเดียวกันนะครับสิ่งสำคัญมากที่สุดนะครับในเรื่องของทิศที่บอกมาเมื่อกี้นะครับทิศเหนือบ้านที่หันทางทิศเหนืออยู่แล้ว2หลังถือว่าดีส่วนบ้านที่หันทางทิศใต้นั้นนะครับสิ่งที่ควรจะดูนะครับก็คือว่าบ้านหลังนี้เราใช้ประโยชน์ทำอะไรถ้าใช้การนอนเป็นหลักเนี่ยไม่ดีครับแต่ก็แก้ไขได้นะจะต้องดูว่าบ้านหลังที่หันหน้าไปทางทิศใต้นั้นไม่ควรจะหันหัวนอนไปทางทิศใต้ทิศตะวันตกซ้ำกันอีกทีตามทิศนะครับเพราะจะทำให้คนที่อยู่นั้นสุขภาพการเงินต่างๆเนี่ยไม่ค่อยดีไม่ค่อยราบรื่นและไม่ค่อยมีความสุขแต่ถ้าบ้านหลังที่หันทางทิศเหนือทั้งสองหลังนั้นเป็นห้องนอนหลักหรือห้องนอนใหญ่อยู่แล้วแน่นอนครับย้ำอีกทีเลยพยายามหันหัวนอนหรือเตียงนอนไปทางทิศเหนือทิศตะวันออกและทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็จะส่งเสริมให้เจ้าของบ้านนั้นมีแต่ความสุขกายสบายใจและมีความเจริญรุ่งเรืองต่อเนื่องไปตลอดยาวๆส่วนคำถามที่2นะครับในเรื่องของหลุมฝ้าซึ่งเป็นเรื่องของดีไซน์ในเรื่องของการตกแต่งบ้านให้เกิดความสวยงามอันดับแรกนะครับที่จะแนะนำคือจะต้องมีพื้นที่กว้างใหญ่พอที่จะไม่ทับในเรื่องของโต๊ะทำงานหรือถ้าเกิดเป็นที่นอนด้วยเนี่ยต้องระมัดระวังหมายความว่ายังไงสมมติการเจาะหลุมฝ้าเนี่ยถ้าหลุมฝ้ามันใหญ่กว่าเตียงนอนหรือจุดที่เรานั่งทำงานเนี่ยปรากฏว่าหลุมฝ้าที่เป็นขอบเนี่ยไม่หล่นมาทับบริเวณที่โต๊ะทำงานผมถือว่าไม่มีผลเสียกับเรื่องของสุขภาพและฮวงจุ้ยหรือเรื่องเกี่ยวกับการเจ็บป่วยเกี่ยวข้องกับสมองตีบสมองแตกแต่สิ่งสำคัญในเรื่องของหลักเชิงวิทยาศาสตร์หลุมฝ้าเนี่ยมันจะมีช่อง รอบๆนะฮะทั้ง4ทิศเพราะลองนึกดูนะครับการเจาะฝ้าที่เป็นหลุมเนี่ยมันเหมือนกับเราฝังในเรื่องของฝุ่นสิ่งสกปรกไว้เปรียบอุปมาอุปไมยก็เหมือนกับการอุดตันในเส้นเลือดต่างๆนานาเพราะฝุ่นมันเป็นเรื่องของการหายใจเข้าทุกวันทุกวันมันก็จะมีผลเรื่องภูมิแพ้เรื่องของระบบเลือดต่างๆที่ไม่ดีกับร่างกายนั่นเองและนี่คือคำแนะนำที่อยากจะให้สำหรับคุณยิ่งยงครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะเป็นไงล่ะเราได้ฟังแล้วสบายใจขึ้นนะคะ
ขอบคุณอาจารย์ครับโอ้โห มีความสุขครับนี่นะอิ่มสุขจริงๆ
ค่ะเราไปปรับใช้ได้เพราะว่าทุกอย่างเป็นเรื่องของความเชื่อ
ถูกต้องครับ
นะคะเอาล่ะฮวงจุ้ยไปแล้วเล่นเกมกันค่ะพี่คะ
เกมยังไงครับ
มาบ้านอิ่มสุขเกมสะท้อนตัวตนถ้าถามไปแล้วพี่ตอบมาปุ๊บคนดูทางบ้านรู้เลยว่ายิ่งยงยอดบัวงามตัวจริงเป็นแบบนี้เหรอ
ครับ
สะท้อนตัวตนจากคำถามของเรา
เป็นยังไงครับ
เป็นยังไงไม่รอช้าไปกันเลยเลือกออกเลือกเข้าอินเอาสร้างสุขค่ะ
เอาล่ะสิ ได้เวลาที่สายมูตัวพ่ออย่างพี่ยิ่งยงยอดบัวงาม จะต้องเล่นเกมเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อสะท้อนตัวตน คุณผู้ชมก็เล่นตามได้เลยนะคะ
พร้อมนะคะ
ครับ
เริ่มเลยกับคำถามแรกเลือกออกเลือกออกหมายถึงพี่จะต้องตัดใจเอาสิ่งนี้ออกไปจากบ้านเลยค่ะตัดทิ้งออกไปเลยนะคะไม่ให้อยู่ในบ้านก็มันเป็นเกมไงคะ
หืม ทำไมอ่ะ โอ้ครับผม
พี่ต้องตัดสินใจพี่ต้องตัดสินใจ
โอ้โห
เลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปจากบ้านนะคะระหว่างโต๊ะไม้สักแสนรักแสนหวงของพี่ค่ะ
ครับ อ่าฮะ
กับอุปกรณ์ออกกำลังกายซึ่งพี่ก็โอ้โหชื่นชอบเหมือนกันเลือกเลยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
โอ้โห เครื่องออกกำลังกายออกไปก่อน
เพราะอะไรคะ
เราสามารถไปเดินข้างนอกก็ได้ครับ แต่โต๊ะไม้สักเนี่ยมันเป็นอะไรที่หายากครับ
อ๋อเป็นของหายาก
ครับผม
โอ้เอาง่ายๆคือ
ถ้าเครื่องออกกำลังกายออกไปอยู่ข้างนอกหรืออยู่ที่ไหนก็ได้เราสามารถไปเดินในหมู่บ้านได้ออกกำลังกายได้ครับ
มีทางออกให้กับชีวิต
แต่โต๊ะไม้สักถ้าออกไปหายไปเลยนะ
ไปต่อกันเลยกับคำถามที่2ค่ะตอนนี้เลือกเข้าตอนนี้ได้ละไม่ต้องเสียสละออกไปนะคะถ้าพี่ยิ่งยงจะต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้ามาไว้ในบ้านจะเลือกอะไรนะคะระหว่างสร้างตู้ปลาขึ้นมานะคะเพื่อความรื่นรมวิวทิวทัศน์ในบ้านหรือตั้งองค์พระแม่นางกวักค่ะ
ครับ เลือกเข้า ผมว่าเอาแม่นางกวักมาดีกว่า
ทันทีเลยนะคะไม่ต้องแบบคิดนานเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
เหตุผลค่ะ
ถ้าตู้ปลาเนี่ยเราต้องมาดูแลอย่างแรงเลยเรื่องน้ำเรื่องอาหารเรื่องความสะอาดคือถ้าเราเลี้ยงสัตว์สักอย่างหนึ่งต้องใส่ใจไม่ใช่เลี้ยงแค่ผ่านไม่ใช่เลี้ยงแค่อยากได้
อ๋อความสะอาด ค่ะ
มันต้องเลี้ยงด้วยความรู้สึก
ต้องมีเวลาให้เขาจริงๆ
ใช่แต่อย่างแม่นางกวักเนี่ยแม่กวักเนี่ยจะเอามาตั้งท่านไว้แล้วก็แค่ถวายน้ำดอกไม้
ค่ะ ที่สำคัญเรายังเชื่ออีกว่าเราจะรวยๆเฮงๆนะคะ
เฮงๆรวยๆกวักสิ่งดีๆเข้ามาครับ
เอาละค่ะ เพราะชีวิตเราต้องเลือกและเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเสมอค่ะนี่คือเกมสะท้อนตัวตนตัวจริงเสียงจริงยืนยันสายมูตัวพ่อนะคะอ้าวปรบมือ
ถูกต้องครับ
<laughs> ตอนนี้เราจะย้ายห้องแล้วนะคะจากห้องรับแขกไปห้องครัวค่ะ
ครับ
ปกติแล้วเข้าครัวบ่อยไหมคะ
ส่วนมากจะเข้าไปกินมากกว่าครับเข้าไปกินมากกว่าครับ
ไม่ได้ลงมือทำเอง
ไม่ได้ลงมือทำเอง
แต่วันนี้ไม่ได้นะคะมาบ้านอิ่มสุขพี่ต้องลงมือทำเอง
ฮะ ต้มมาม่ายังน้ำแห้งเลยเอางี้ดีกว่า
วันนี้ เดี๋ยววันนี้ความมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นนะบ้านอิ่มสุขนะคะกับการทำอาหารครั้งแรกของพี่ยิ่งยงนะคะในเมนูที่มีชื่อว่าข้าวตุ๋นเห็ดหอมหมูสามชั้นค่ะ
ครับผม โอ้โห
นะคะชื่อเป็นไงคะชื่อดูอลังการมากนะคะ
มันยากเย็นขนาดนั้น โอ้โหข้าวตุ๋นด้วย
<laughs> ให้กำลังใจพี่ยิ่งยงของเราค่ะช่วงหน้ากินหรูหลักร้อยณบ้านอิ่มสุขฝีมือของคุณยิ่งยง
ครับ
ก่อนที่เราจะไปดูลีลาการทำอาหารของพี่ยิ่งยง วันนี้เรามีข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆมาฝากค่ะ โลกเมทาเวิร์สเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ในไทยแล้ว บริษัท P&B Media Global ประเทศไทยจำกัด จัดงาน The Universe of Happiness เปิดความเคลื่อนไหวของทรานรูเซีย โครงการใหญ่ศูนย์รวมแห่งเมทาเวิร์สในการผสมผสานเทคโนโลยีล้ำหน้าของโลก เพื่อก้าวสู่ความเป็นผู้นำด้านธุรกิจบันเทิงระดับโลก ดร.ชวันวัฒน์ อริยวรารมณ์ ประธานกรรมการบริหารบริษัท P&B Media Global ประเทศไทยจำกัด และผู้ก่อตั้งทาลูเซียบอกว่าทาลูเซียกำลังได้รับการพัฒนาเป็นแพลตฟอร์มที่ไร้รอยต่อ เชื่อมถึงกันระหว่างโลกเสมือนและโลกจริง และจะสามารถสร้างโอกาสในการทำธุรกิจที่ไม่มีที่สิ้นสุดบนโลกอินเทอร์เน็ตแล้ว โดยคุณแซคธนินวัฒน์และคุณปุ๊พัชรินทร์รวมถึงศิลปินในค่าย 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์ น้องน้ำทิพย์ น้องปุกกี้ ได้ร่วมแสดงความยินดี ถือเป็นการสร้างประสบการณ์การเชื่อมโยงภาคธุรกิจต่างๆ ให้เห็นความสำคัญของการใช้เมทาเวิร์สในหลากหลายมิติ
จริงเราไม่ต้องทำอะไรก็ได้เรากินเลยก็ได้ครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ต้องทำครับผม
ครับ
บ้านอิ่มสุข ช่วงกินหรูหลักร้อย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก มาแล้วจ้า ได้เวลาที่เราจะได้เห็นอีกหนึ่งบทบาทที่ห่างไกลตัวของพี่ยิ่งยงมากๆ นั่นก็คือการเข้าครัวนั่นเอง ต้องลุ้นและส่งกำลังใจให้พี่ยิ่งยงกันเยอะๆนะคะ
กลับเข้าสู่บ้านอิ่มสุขในช่วงกินหรูหลักร้อยกับยิ่งยงยอดบัวงาม
แอบเมียส่งไลน์ถ้าเมียจับได้ ตายแน่ ขอร้องน้องอย่างอแง น้องจ๋าอย่าแย่แม่เสือ ส่งมาเช้าเย็นเดียวเกิดประเด็น เป็นเหยื่อ จับได้เมียเลิกไม่เหลือก็เพราะแม่เสือ เธอเลือดเย็น
โอ้โห นี่คือเพลงใหม่ใช่ไหมคะ
เพลงใหม่ล่าสุดนะครับ
เพลงใหม่เปิดตัวที่นี่ที่แรกบ้านอิ่มสุขของเราโอ้โห
ที่แรกเลยที่แรกเลยฝากด้วยนะครับเพลงใหม่ล่าสุดซึ่งเป็นชื่อเพลงแอบเมียส่งไลน์ครับ
ค่ะ เปิดตัวเข้าครัวกินหรูหลักร้อยเลยนะคุณต้องโชว์ฝีมือนะคะในเมนูที่มีชื่อว่า
ครับผม ครับ ข้าวตุ๋นเห็ดหอมหมูสามชั้น
ไปดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยค่ะ
อันนี้เลยครับ
<laughs>
ซึ่งสูตรการทำเมนูข้าวตุ๋นเห็ดหอมหมูสามชั้นชามนี้เหมาะสำหรับคนที่คลั่งไคล้เมนูสามชั้นมากๆ ขั้นตอนไม่เยอะ ใครอยากได้สูตรนี้จดได้ที่ Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกได้เลยนะคะ
นั่นคือส่วนผสมทั้งหมดของเรานะคะ
คุณปอครับ
ทำไมล่ะคะ
พี่หยองไม่ค่อยเก่งเรื่องกับข้าวช่วยบอก
พี่ไม่ต้องอ้อนค่ะมันไม่ได้ผล
อะไรช่วยกันหน่อยได้ไหมฮะ
มันไม่ได้ผล
เบื้องต้นทำอะไรก่อนครับ
<laughs> นี่เลยนะคะหมูสามชั้น
อุ้ย นี่ไงครับท่านผู้ชมเห็นไหม
หั่นเป็นชิ้นแบบนี้ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้แล้วง่ายมากเลยค่ะพี่ขาเราจะ
แต่จริงๆเราไม่ต้องทำอะไรก็ได้เรากินเลยก็ได้ครับ <laughs> ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ ต้องทำครับผมโอ้ยน่ากลัวมากเลยนะคะไม่ต้องห่วงเลยง่ายมากๆเริ่มต้นน้ำส้มสายชูกลั่น
ครับผม ง่ายนะ
5% ตราฉลากทองนะคะ
นี
เราจะใช้ประมาณ2ช้อนโต๊ะ
่ 2 ช้อนโต๊ะ
ใส่ลงไปในชามนี้ลุยเลยค่ะพี่ลุยเลยค่ะ
ครับผม นายช้อนอยู่ไหนช้อน
นี่ เอาเลยค่ะ2ช้อนโต๊ะนะคะ
อันนี้มันช้อนเก้าอี้ไหมเหรอฮะ
นี่ครับ ช้อนเก้าอี้ขอบคุณ
เห็นวางอยู่บนเก้าอี้เมื่อกี้
สำหรับมุกนี้นะคะ
ครับผมโอ้
เราจะใช้น้ำส้มสายชูกลั่น 5% ตราฉลากทองถูถูถูให้ทั่วเลยแบบนี้ค่ะ
ครับ โอ้
ง่ายมาก
ถูเฉพาะหนังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเอาเลยค่ะลุยทุกชิ้นเลยเอาให้หนังหมูเขาตึงนะคะ
เอาลุย ตึงครับ
นี่นะคะของดีจริงๆนะคะน้ำส้มสายชูกลั่น 5% ตราฉลากทองเขาผลิตด้วยกรรมวิธีอันทันสมัยให้ได้ความใสสะอาดถูกหลักอนามัยปราศจากวัตถุกันเสียด้วยค่ะ
ครับ ครับ พูดคล่องจริงๆเชียว
ให้รสชาติของความเปรี้ยวที่กลมกล่อมแบบใสกิ๊กเปรี้ยวจี๊ดเหมาะสำหรับปรุงอาหารได้หลากหลายเลยนะคะเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวหรือว่าเป็นส่วนผสมของน้ำจิ้มก็ได้
เรียบร้อยคร
เรียบร้อยเยี่ยมมากัค่ะ
บผม
ต่อไปนะคะพี่คะ
ทำไงต่อครับ
น้ำมันค่ะลงมาเลย3ช้อน้โต๊ะครับ
โอ 3 ช้อนโต๊ะ
3ช้อนโต๊ะครับน้ำมันตักลงไปเลย
น้ำมันขาดแคลนก็ไม่ใช่แล้วแหละ
แล้วก็บอกว่าทำอาหารไม่เป็นออกจากคล่องแคล่วว่องไว
นี่
มอบตะหลิวให้นะคะ
ครับผม
เดี๋ยวพอน้ำมันร้อนปุ๊บเนี่ยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวพี่ยิ่งยงก็จะจัดการนี่ค่ะ
จัดการกระเทียมครับ
นำกระเทียมใส่ไปเลยค่ะ ตามด้วยขิง
ตามด้วยขิงครับ
หั่นเป็นแผ่นอย่างนี้แล้ว
ใส่หมดเลยเนาะ
ครับ ต่อด้วยเม็ดพริกไทยดำ
พริกไทยดำนะครับ
และน้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าว ถ้ามีเวลาเดี๋ยวพี่จะหาโอกาส วางแผนให้เด็ดขาด รับรองไม่ให้พลาดพลั้ง
เพลงชื่อเพลงเลยนะคะ
แอบเมียส่งไลน์ครับ
จ้า แล้วเราเป็นไงฮะโทษถึง
ประหาร
โอ้ย
ถ้าทำไปด้วยร้องเพลงไปด้วยอารมณ์เพลงอารมณ์อาหารมันก็จะคลุกคละเคล้ากันไปนะครับมันจะมีความสุขกับการทำกับข้าวด้วยสนุกแน่นอนอร่อยแน่นอนนะครับ
เอาละค่ะ
เอาใส่หมูเลยนะครับ
ตอนนี้นะคะทุกอย่างเข้าที่แล้วใส่หมู3ชั้นลงไปเลย
ใส่หมูเลยนะครับ
เอาละค่ะพอถึงขั้นตอนนี้เราจะปิดไฟก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวน้ำตาลเขาจะไหม้มาเกาะหมูดำๆไม่สวยนะคะเพราะว่าเราจะปรุงรสค่ะโดยการใช้ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
ครับ ปิดไฟก่อนนะครับ โอ้ใช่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  อื มตราแม่ครัว
เราจะใช้4ช้อนโต๊ะค่ะ
สี่ช้อนโต๊ะครับ
ตามด้วยซีอิ๊วขาวสูตร1ตราแม่ครัวฉลากทองนะคะ
มา ซีอิ๊วขาว มาพี่เทให้ไหม
เอาเลยค่ะอันนี้เราจะใช้5ช้อนโต๊ะนะคะ
ครับ 5ช้อนโต๊ะ
จากนั้นนะคะเราก็จะใช้น้ำดื่มนะคะน้ำเปล่าน้ำสะอาดของเรานะคะ
อื ม
น้ำดื่มตราสถานีรักโลกที่มีผู้ชายคนนี้ค่ะ 360 องศาพี่แซคของเรา 1 ขวดเลยนะคะ
อื ม หนึ่งขวดเลย
และตอนนี้พี่ยิ่งยงค่ะใส่เห็ดหอมพร้อมกับน้ำเห็ดหอมใส่ลงไปเลยค่ะ
เห็ดหอมอืม
และซีอิ๊วดำอีก1ช้อนโต๊ะค่ะ
ใช่ครับหนึ่งช้อนโต๊ะ
เรียบร้อยจากนั้นก็เปิด
ครับเปิดไฟ
ไฟเลย เอาละค่ะซึ่งขั้นตอนต่อไปนี้เราก็จะตุ๋นเคี่ยวหมูของเรานะคะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง20นาทีค่ะ
โอ้โห นานเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่นานมันก็ไม่เปื่อยสิคะคุณคะมันก็ต้องนิดนึงนะคะ
โอ้โหใช่ครับ ไม่นานก็ไม่ได้
เอาละค่ะโอ้โหเรียกว่าทั้งสีสันทั้งความหอมสุดยอดจริงๆตอนนี้
ได้แล้ว โอ้โห ท่านผู้ชมครับนี่ไงครับ
เรียบร้อยปิดไฟนะคะ
นี
เอาล่ะได้เว่ลาจัดจานหรูกันแล้วค่ะ
ครับผม
แล้วแรมและจานหรูวันนี้นะคะ
แตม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 
นี่เลยชามใหญ่ๆข้าวสวยร้อนๆพี่ยิ่งยงบรรเลงเลยนะคะจัดตกแต่งจานหรูตามสไตล์ได้เลยค่ะ
เออ อืม หอมอ่ะ ครับ
เอาล่ะถึงขั้นตอนสำคัญไข่ออนเซ็น
อุ้ยมาแล้วครับ เฮ
โอ้เคค่ะเอาล่ะตกแต่งด้วยต้นหอมญี่ปุ่น
สวยงาม ครับผม ได้ครับ
ราดน้ำซอสหน่อยนะคะ
ดีครับ อืม
ที่สุด
น้ำลายหกสิท่า อยากทานใช่ไหมครับ
<laughs> น้ำใหญ่ๆหมดแล้วนะทุกคน
ถ้าอยากทานนะครับซื้อเอาเองนะครับเราไม่ให้ฮะ
<laughs> อุ้ยทำที่บ้านได้นะขั้นตอนไม่ยากโอเคค่ะเอาล่ะตอนนี้
ทำที่บ้านได้ครับ เอาละพอแล้วครับกำลังพอดี
พริกไทยป่นหน่อยนะคะ
ครับผม
โรยลงไปเลยแล้วก็งาขาวค่ะ
อืม
อุ้ยสวยงามมากเลยเลิศ
จ้าพอแล้ว
โอ้ยสุดยอดเลยค่ะและนี่คือ
นี่ครับท่านผู้ชม
กินหรูหลักร้อยฝีมือของคุณยิ่งยงยอดบัวงามนะคะข้าวตุ๋นเห็ดหอมหมูสามชั้น
ข้าวตุ๋นเห็ดหอมหมูสามชั้น
ว้าว ข้าวตุ๋นเห็ดหอมหมูสามชั้นชามโตๆหมูตุ๋นเปื่อยนุ่ม ถูกโปะด้วยไข่ออนเซนน่ารับประทานขนาดนี้ บอกเลยใช้เงินแค่หลักร้อยเองนะคะ
เอาละค่ะได้เวลาชิมฝีมือตัวเองแล้วเป็นไงคะตื่นเต้น
อยากชิมว่ามันจะแซ่บอร่อยขนาดไหน
<laughs> เพราะว่าเป็นการทำครั้งแรกด้วยนะคะลุยเลยค่ะ
เออทำเองก็ต้องกินเองแล้วก็อร่อยเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อร่อย ลุย
เอาตรงนี้ดีกว่ามันจะได้แบบเห็นกับตาเลยชาวบ้านจะได้เห็นด้วยว่า
โอ้โห อื้อหือ
มันนุ่มแค่ไหนนี
โอ้โห่ สุดยอดเลยค่ะชิ้นโตๆใหญ่ๆเลยนะคะ
นี่ อร่อยขนาดไหนไม่รู้แต่ว่าจะชิมก่อนเลย
พร้อมกับข้าวนุ่มๆต้นหอมญี่ปุ่น
พร้อมกับข้าวด้วยหอมนิดนึง ครับผม อร่อยมากครับ ถ้าไม่เชื่อนะลองทำกินดูครับอร่อยจริงครับ
เอาละค่ะเป็นไงคะบรรยายเลยค่ะ
โอ้โห เนี่ย กำลังอร่อยเลยครับท่านผู้ชมครับ
บรรยายรสชาติหน่อยค่ะ
รสชาติต้องบอกว่าหมูนี่มันนิ่ม
อื
ละมุน เรียกว่าถ้ากินกับหนังด้วยเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกว่า มันผสมผสานเวลาเคี้ยวแล้วมัน หนึบแล้วก็มันก็แน่นแล้วก็มันมีมันนิดๆนะ
ค่ะ
มันอร่อยมากๆครับท่านผู้ชมครับด้วยฝีมือของผมเองครับเครื่องปรุงรสของเราทุกอย่างเลยนะครับต้องบอกว่าถ้าท่านจะทำทานก็ต้องมีครบแบบนี้เหมือนที่เราทำนะครับ
เครื่องปรุง รับรองอร่อยแน่ใช่ไหมคะ
อร่อยแน่นอนครับชัวร์
ครั้งแรกเป็นยังไงคะภูมิใจ
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดทำยากไหมคะ
ไม่ยาก
นี
พอเราเรียนรู้แล้วมันไม่ยากทุกอย่างถ้าเราไม่ลองไม่ทำมันก็จะไม่เป็น
่ พี่ยิ่งยงทำได้ท่านผู้ชมก็ต้องทำได้เช่นเดียวกันนะคะไปดูสูตรย้อนหลังเลยค่ะที่
ใช่ครับ
Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกค่ะวันนี้มาบ้านอิ่มสุขเป็นยังไงบ้างคะ
ขอบคุณมากๆที่นำพามาเจอสิ่งดีๆแบบนี้อย่างน้อยผมก็ได้เมนูดีๆไปทำข้าวกินนะครับ
<laughs> และแน่นอนบ้านอิ่มสุขก็ต้องขอบคุณพี่เช่นเดียวกันเพราะว่าพี่มานะคะทำให้เรามีความสุขมากๆโดยเฉพาะได้ฟังเสียงเพลงเพราะๆด้วยชื่ออะไรนะคะเพลง
เช่นกันครับ แอบเมียส่งไลน์
นี้ขอบคุณมากเลยนะคะค่ะ
เดี๋ยว
ทำไมคะ
อย่าพูดดังเดี๋ยวเมียได้ยิน
อ๋อจ้ะตามนั้น
แอบเมียส่งไลน์ครับถ้าสนใจนะครับไปดูได้ที่ช่องยิ่งยง24นะครับรับรองว่าช่วยดูและกดไลค์กดแชร์กด
<laughs>
Subscribe ด้วย
ค่ะไปช่วยเชียร์หน่อยนะคะซุปตาของเราวันนี้ขอบคุณมากที่มาเยี่ยมบ้านอิ่มสุขค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
และทั้งหมดนี้คือไอเดียสร้างสุขสร้างพลังชีวิตส่งตรงถึงบ้านท่านผู้ชมทุกๆวันศุกร์ 14:45 น.ทาง Workpoint ช่อง วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
23 สวัสดีครับ
บ๊ายบาย ลุยต่อเลยค่ะ หมูตุ๋นสุดยอดปอต้องชิมด้วยค่ะ
ขอขอบคุณบริษัทตราแม่ครัวจำกัด